หลายดอก เพราะว่าอีกจักหน่อยสิไปเก็บดูกพ่อเฮาแล้ว <laughs> บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังน้อง เดี๋ยวแม่ก็แซวอีกน้องพะนะว่า บักเสี้ยงมึง บักห่ามึง อันเฒ่าปานนี้ก็ยังเอิ้นเขาน้องอยู่ เอ้า ขึ้นเวทีก็จะเอิ้นน้องตั๊วเนาะ สิไปเอิ้นลูกเอิ้นเต้าซะบ่เนาะ มันก็บ่คือเนาะ เห็นว่าก็ได้เนาะล่ะ เอาคิด มิวสิกเขาจะพี่ เอาเพลงหยังนะ เดี๋ยวให้น้องคิดซอย ลาวตั้งหลักบ่ทัน เพลงใดก็ได้ล่ะ เพิ่นขอมาเพลงใดก็ได้ น้ำตาหล่นบนสันเขื่อน โอ้ บนเขื่อนลำปาว ตัวนางเนาะ
บ่ไปสันเขื่อน
คันสันเขื่อนแม่นกาโตะ อันน้ำตาหล่นบนเขื่อนลำปาว
บ่ค่อยได้ร้องปานใดเนาะค่ะเพลงนี้
ครับ ครับ
บ่ค่อยได้ร้องเพลงมาโดนแล้วนะคะ
พรรษาก็มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วล่ะนะครับ หลังจากที่อยู่ JR ก็คอยดำเนินชีวิตไปเนาะ ค่ะ มีพ่อบุญธรรมนะครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าดีๆ ครับ หนึ่งผลงานก่อนครับ ผู้ขอมาเดี๋ยวนี้ อาสส่วนในลูกสาวหล่าอีพ่อบุญธรรมครับ
สวัสดีผู้อยู่ทางไลฟ์สดนำนะคะเด้อ และสายลมวอยยืนคอยอ้าย ตั้งแต่เช้าจนสาย ยืนรออ้ายอยู่ริมเขื่อน
อย่าอยู่สันเขื่อนเด้อล่ะ
สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลหล่น อ้ายบ่มา จนน้ำตาน้องแก้ม แนมดูทางบ่เห็นง่าย เมิดอาลัยใจท้อท้อ ย่อมือขึ้น เช็ดน้ำตา นาคนงามเอ่ย โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ยละนา
แม่บุญเลี้ยงคือเลี้ยงลูกดีแท้ เสียงดีคัก
มาเด้อค่ะเด้อ ฝนสิตกแล้วเด้อบาดนี้ มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อเจ้าพี่น้อง มาเด้อเจ้าพี่น้อง
เขื่อนลำปาวผู้บ่าวน่ะไทยมาเจอ น้องนี่ยังละเมอ ไม่มีเงาอ้ายเห็น ล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็น สนามสาดแสงตะเวน สวยงามเด่นใจน้องร้อนทรวง หนุ่มเมืองน้ำดำ อ้ายทำให้ช้ำดวงแดง อ้ายนั้นไปได้แค่สมัยที่มาเดินควง ล่องลอยแล้วหัวใจนางแตกทั้งยวง สนาสาวตาลืมรวง อ้ายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาว อ้ายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาว เนี่ยพี่จ๋าสาวลำปาวผิดหวังเหลือหาย นาทีเคยไหมสงกรานต์หวังห่วม ฟังความอ้ายเว้าเลยเศร้าบ่เจอ เบิดเธออยู่เฮือนคนเดียว สายตาเหลียวหาชายบ่มาหาน้อง ขัดข้องขัดข้องแนวใดอะ ขัดข้องละขัดข้องแนวใด หรือว่าใจอ้ายบ่เฉลย หนุ่มเหนือหรือบ่าวเมืองเลย นั้นก็ไม่เคยสายตาสแลด ฮักเดียวนั้นก็คืออ้าย เอาแต่ใจเพื่อรอคอยคุณ ขอบคุณค่ะ เมื่อจะสูญหรือว่าบุญของเฮาบ่มี หรือว่าบุญของเฮาบ่มี เนี่ยพี่จ๋าเหลือแฮงที่หวังดีหวังห่วม ฟังความอ้ายเว้าเลยเศร้าบ่เจอ เมื่อเธอเลยอยู่เกินคนเดียว สายแต่เหลียวหาชายพอมาหวังเป็น ทางเที่ยวเส้นบันไดจนเก่า ทุกกำแรงหัวเศร้า โอ้ยเศร้าบ่เจอ เมื่อเธอเลยอยู่เกินคนเดียว อยู่ลำปาวอ้าย บ่ค่อยได้ร้องเนาะ ขัดข้องและขัดข้องแนวใด หรือว่าใจอ้ายบ่เฉลย หนุ่มเหนือหรือบ่าวเมืองเลย น้องก็ไม่เคยสายตาสอนแล ฮักเดียวนั้นก็คืออ้าย เฝ้าแต่สายเพื่อรอคอยคุณ สุดท้ายยันบ่ายเสียสูญ หรือว่าบุญของเฮาบ่มี หรือว่าบุญของเฮาบ่มี ฟังความอ้ายเว้าเลยเศร้าบ่สน ฮักเริ่มต้นของเก่าเขาหลัง อ้ายก็ยังหวั่นแหววบ่มีหวังเว้น ทางเที่ยวเส้นบันไดจนเก่า ทุกกำแรงหัวเศร้า โอ้ยเศร้าบ่ ไปออนลาคุณพี่ไปใส่ ใจออนลาคุณพี่ไปใส่ น้ำแต่น้องไหลรินอยู่ลำปาวอ้าย อยู่ลำปาวอ้าย ขอเสียงผู้สาวส่ำน้อยที่ยังบ่มีผัวนะคะ บ่เชื่อดอก ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณผู้อยู่ทางบ้าน ทางโซเชียลนำนะคะเนาะ
คนนี่หยังมาเสียงดีกะดอกกะเดี้ยแท้พี่น้อง
บ่เชื่อดอก
ขอบคุณครับ